สบายดีพี่น้องเอ้ยงานเขาแล้วพี่น้องนี่นี่ <laughs> สบายดีอ้ายสบายดี <laughs> พอดีมื้อนี้มีนัดพี่น้องเนาะมีนัดว่าสิไปหาน้องลาอยู่พุ่นแหละอยู่บ้านโพนทองน้องลาที่เขาเคยไปเฮ็ดเฮือนให้หั้นนะพี่น้อง พอดีคิดฮอดน้องลาปีหนึ่งบ่ได้ไปหาน้องลาพี่น้อง โทรนัดกับน้องลาเรียบร้อยแล้วมื้อนี้กับหมูมานี่พี่น้องหมูคนนั้น สบายดีแซง <laughs> มาฮอดกลางทางพี่น้องระยะทางไปเฮือนน้องลานี่หกสิบโลมาฮอดพอดีสามสิบโลเลย อยู่ระหว่างทางเลยเนาะอันนี้คือบ้านนำหาทาเซบ่อ้ายบ่ บ้านทาเซพี่น้องเนาะเป็นบ้านแบบแหล่งท่องเที่ยวเลย เนาะพี่น้องมานี่รถน็อกพี่น้องนี่รถจักรน็อก <laughs> ไปต่อบ่ได้ทำก็บ่ลง อ้ายเพิ่นกำลังเบิ่งให้อยู่ อ้ายเพิ่นเป็นคนบ้านนี่แหละใจดีขนาดนั้นอ้ายเพิ่นมาเบิ่งให้อยู่ กำลังเบิ่งอาการพี่น้องนี่หนึ่งโมงย่างแล้วเขาบ่ทันได้กิน ตาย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 บ่ฮู้ว่าสิแล้วหรือบ่คันบ่แล้วเพราะว่าอยู่นี่บ่มีร้านซ่อมแปลงใหญ่ถ้ามีร้านซ่อมแปลงใหญ่เข้าร้านจบเลยพี่น้องแต่บ่มีร้านซ่อมแปลงใหญ่มี ร้านน้อยแล้วพอดีอ้ายเพิ่นซื้ออุปกรณ์มาเกียมเฮ็ดร้านอยู่เนาะ อ้ายเพิ่นก็เลยเบิ่งให้พี่น้องนี่ เพิ่นกำลังเบิ่งให้อยู่ นี่ พี่น้องเส้นทางตัวนี้มันไปลงน้ำทาจากนี้ไปก็คือเกือบฮอดสามสิบโลแหละยี่สิบเก้าโลเนาะไปลงน้ำทา จากนี้ ไปเวียงภูคาเนาะไปหาบ้านหนองลาก็สามสิบโลคือกัน ห้าสิบ ห้าสิบ <laughs> ไปก็บ่ได้ถอยก็บ่เป็น นะพี่น้อง กำลังเบิ่งอาการอยู่ ทำบ่ลงเลยนี่เฮาก็บ่ฮู้อาการรถบ่ปานใด อ่า
มันขึ้นไปลงบ่ลงตัวนี้นะ เออคันมันขึ้นลงขึ้นลงทีนี้มันก็ดี เออ
เพื่อนกัน เอฟ ซี มันง่ายแน่เนาะ <laughs> อ้ายเพิ่นก็เป็น สมแปลงอยู่บ้านนี้แหละพี่น้องเพิ่นก็เปิดร้านแต่ว่ามื้อนี้เพิ่น เพิ่นบ่เปิดร้านมื้อนี้เพิ่นปิดร้าน <laughs> ปิดร้านแต่ว่าตามตามตัวมาได้อยู่ ไปหาเพิ่นอยู่เรือน อ้ายคนนี้ก็เป็นเจ้าของเรือนหลังนี้เลย
อย่างบ่น่ะเนาะ
เพิ่นก็ขายเครื่องทางหน้าอยู่เนาะ เดี๋ยวไปซอกซื้อเครื่องเนาะ <coughs> อ้ายซื้อ เอ็ม ร้อย อีกได้อ้าย เอาเอากล่องนึงก็ได้เอากล่องนึงกับอันตัวเขียวหั่น เอาเอาอย่างละอัน
นี่ก็
อ่ะ แม่นแหละ กับอันนี้นี่นี่นี่เจมิกเจมิก เอาไปให้ผู้น้อย อ่า เป็นเท่าใด
สิบสี่พัน
สิบสี่อันนี้อันนี้สิบพันแม่นบ่ พี่น้อง เอ็มร้อยอยู่บ้านเฮาสิบพันกีบสิบพันกีบเป็นเงินบาทไทยเท่าใดวะอ้ายรู้บ่ <laughs> สิบพันกีบประมาณจักบาทวะ สิบพันกีบน่าจะประมาณสิบ สิบกว่าบาทพี่น้องเนาะ อันนี้สี่พันกีบ
ดี
ประมาณประมาณสิบบาท แปดบาทเก้าบาทนี่แหละพี่น้องประมาณนั้นแหละ สิบสี่พันกีบ บ่มีเงินแล้วก็ติดหนี้ก็ได้อะ
ล่ะ
<laughs>
ใช่ ยังมามาเส้น
อ่ะ เข้าโรงเรียนอยู่บ่อ้าย เข้าห้องป.ได้ละ
มสาม
ม.สามโอ้เป็นบ่าวแล้วนี่เนาะ บ้านเฮาก็มีโรงเรียนม.โรงเรียนอยู่ไสโรงเรียน อยู่บ้านเนี่ย
อืมคนมสี่
เอออยู่หลายควรบ่ โอเคขอบใจหลายเด้อ กินอีกบ่ขนมกินอีกบ่
สิบ
กินอีก อ่ะไปซื้ออีก
เจ็ด
หมากนี่ของของน้องมะ
โล
เท่าใดนี่
ห้าพัน
ห้าพัน อ้ายซื้อแล้วน้องปอกแล้วเอาไปให้เพิ่นกินได้บ่ เอาห้าพัน
เรื่องก็น่าจะจับหักหนึ่ง
อ่ะปอกให้พร้อมเด้อ
นี่นะ
<laughs> อันไหนก็ได้เอ้าอันไหนเสียบแล้วปอกแล้วเอาไปให้อ้ายเขากินเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้กินข้าวกับหยังนี่
เข้าละล่ะ
กินข้าวลาล่า อ้าวกินจังไดวะโอ้โอเค อ้อ โอ้เอาสร้างเฮายังบ่ทันได้กินเอ็มร้อยเท่าใดอ้าย แก้ร้อนก่อนแก้แก้เย็นก่อน <laughs> พวกเฮากินแล้วกินหลายบ่ดีเด้ อันไหนผู้น้อยกินเอาลูก
นอนบ่หลับบ่คืน
เอา
เออ
เอาอมขนมเสีย
เออ
อ่า อ่ะ อมขนมลิ้น บ่มีหยังเฮ็ดนี่
มาบ่คือกัน
เอาพ่อเฒ่า
เออ
เอาอ้ายอมขนมเด้อนี่ป้าไปนี่
เอาละเออ ขึ้นล้มแล้วนะนี่ เรื่องไปแล้ว
นี่อยู่กล่องต้นหมากอันนี้
ลบแล้วยังคาตู้พุทธนะ ซับเก็ตมานี่คุณน้อง
หวังหวังว่าน่าจะดีอยู่เด้อเนาะ
จับขึ้นมาเอาจับมันขึ้นมา
อาหารมาแล้วจ้า <laughs> กินส้ม เอ้ามีบนว่างได้บ่ขอบใจได้เด้อ เอาแซงเอา มักพุก ส้มโอ
โอ้ได้ยันนั่น
หมากละห้าพันกีบลองชิมเบิ่งน่า น่าจะแซ่บอยู่แต่ว่ามืออ้ายเพิ่นน่าจะกินบ่ได้เด้อ ไว้นี้ก่อนเนาะ เบิ่ง อ่า นี่พี่น้องอาการจัก สาหัสไหนนี่ บ่ไปบ่มาหยังนี่นี่ ติด
ที่ทุกคนในเรียนเอาหนูคนละคน บอกคนไหน
ที่ออกมา เรียนเขาลูกสูงมัน ไหนวะหรอกอ่ะ โอ้ กามมันนี่
ถือกันเนี่ยนี่มันคาตัวนี้
กามมันนี่ เบิ่งโง่ เอาตัวลูกลอยมา
โอ้บ่เป็นก็บาดหมด
บาดหมดอ่ะ
มีบาทนะจุดปดติดบ่นี่เอ้
เอาฮะ
ล้างแล้วล้างแล้วล้างเอา ได้อยู่
ดังใจเยอะฮะ
อืม
น้ำมันใส่ไม้อันอนามัยแล้วก็พวกไม้ก็ยังไง
พอแล้ว
ฮอตบ่มี
ไหวแล้ว
อุปเครื่องไม้มันก็ติดเทียน
ติดเลยเนาะ
อืมเจ็บอย่างนั้น
อ๋อ ครับมึงดู
ปอ
ไหนล่ะนี่ เมียนเมียนหมุนบ่ล่ะ
โอ้บ่ได้ดอก
บ่หมุนบ่หมุน
บ่ได้แล้ววะ
บ่มุ่น ไปซื้อเจริญสุขเอา
ฮะ
อยู่บ้านเนื้อนี่นี่
เจริญสุขอ่ะ
เอ๊ะ
เขาเจ้าขายอยู่ป่ะ
ปลดปลดสลักตัวออกมาล้างอ่ะ
ตอกตอกมันจะมันติดอะไรตัวนี้
บ่ได้อยู่
เอาน้ำมันเครื่องใช่ก่อนไหม น้ำมันเครื่องยอดใช่ไหม
ปลดสลักไปคนเอ้
คันแม่นคนส่ำนี้ก็เข้าห้อง ไอ ซี ยู เนาะ
โอ้
ไม่แล้ว
เป็นน้ำกา
ใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วเนาะ <laughs>
สุกติด <laughs> ก่อยได้
ไม่กล้าจักอีท่า
โอ้ตั้งนี้ตั้งนี้เอ๊ะกี้มันกี้มันมี
พี่น้อง หมางออกเม็ดนี่ แต่เฮาก็ บ่ฮู้เรื่องรถพอปานใด น้ำมันเครื่องอยากแห้งหน่อยนึง มันก็บ่ได้แห้งหลายดอกยังยังประมาณครึ่ง ครึ่งตุกนี่แหละ
ไปแห่งลายแต่จะเป็นกาม <laughs> ขึ้นแล้วลูกสูบ
น้ำมันบ่ขึ้นมาเลี้ยงลูกสูบเลยเนาะ
อืม ถ้าเอานั่นใส่ไหมเอาตัวบิดแกเขาทำไม
อ๋อ
นี่หายมึงตายแล้วนี่
เฮ้ย
ที่เอาลูกสูบมาล้างไง
บ่ดีหรือวะบ่เป็น เงินก็ได้ก็ต้องเลอะ
เอามา
เสือ
เสื่อมสมองแห้งเสื่อม
ล้างมันมูนได้นะครับ
ทอดกัน
มันบ่ได้
บรอกอะ
คิดได้
ตอกเตี้ยลง
โอ้หลายไป
อนามัยมันได้ก็เข้าได้
ยังรู้
แต่ถ้าเปลืองนะมันเปลืองเลยนะ
ตับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมี เดี๋ยวมีสองเบิ่ง
ไปเบิ่งอาการนะพี่น้องเป็นจังได
เบิ่งเดียวกัน
ได้อยู่บ่
สอง
ก็ได้
เนี่ย
บอก คันหักได้เลย เอาออกอย่างไร หักออกบ่ได้
บ่บ่มีการเคลื่อนไหวเลยอะ
บ่
ติดแงกเลยนะ
คาบไปนะ ยังห้องนู้น ฮะ
ขิงขิงแง่
อืม
บ่งอกบ่แงกทั้งเลยอ่ะ ติดเกียนนั่น
มันมันฮ้อนไล่มันไหม้คือเอาจอดเนาะ
มันยางนะ
อืม
ตอนมันบางที่ มันตายอยู่เทิงกันก็
จับมันเด้อ
ไปก็ประมาณสองสามลักนี่แหล้วจึงสิติดเต็มบัดหนึง ติดบัดที่สองมัน
หักมันมัน
บ่ได้เลย
หนักโอ้ส่งทำอิฐนะมัน
เออ
มันก็ได้จำหนึ่ง
หมอมันบ่
คันทำให้คันหัวมันมันแห้งก็สิลงมาก็สิแม่น
เออเติมน้ำมันแล้วก็แล้ว
เนี่ยติดอยู่เทิงนี่เลยนะ มิดนะ
ต้องเท่านี้แหละอ่ะ
ก็ได้ก็ได้
โอ้ยหมดสภาพพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ดีนี่จำเป็นได้ มัดใส่รถใหญ่ไปนำท่าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ย อัน ลูกสูบนี่เอาออกบ่ออกนี่ มันติดพี่น้องนี่มัน ติดตัวอันแกนนี่ สลักเขาล็อกนี่นี่ เอาออกบ่ออก อยู่นี่ถึงเอาออกได้ก็บ่มีอันเปลี่ยนเนาะอ้ายเนาะอยู่นี่แม่นน่ะ เนาะอ้ายเพิ่นแปลงจนบาดเจ็บนี่ อ่า สองโมงย่างแล้วพ่ออ้ายกินข้าวมาแล้ว แสดงว่าอันนี้ก็ไปอันนี้ ได้หออุปกรณ์หอใส่หอขี่มันกลับบ้านเด้อเนาะ โอ้พี่น้องสามสิบโลจังฮอดน้ำท่า ไฟดับ เฮาเฮากินข้าวจั่งใดวะ มีมีข้าวฟืนมีนั่นมีเฟออยู่ว่าอยู่เนี่ย
มีอะไรแต่ปืนเนาะ
มีข้าวฟืนอ่ะ
เออพากันมานั่งตั้งนาน
ไปไปอ้ายไปนั่งข้างหน้าไปข้างหน้าไปไปนั่งข้างหน้า ล้างมืออะไรยังเอ้า <laughs> เดี๋ยวป้านี่ก่อนมื้อนึงอีพ่อมาค่อยนั่นอีพ่อพอดีไปครัวสูงพอดีพี่น้องเนาะ ก็น่าจะแม่นต่างมือแปลงอยู่บ้านแหละอีพ่อแปลงอยู่บ้านแหละ
เนี่ยคู่หนึ่งข้ามเลย
เก็บกลับบ้าน <laughs> โอ้ยมื้อนี้ไปบ่ถึงฝันบ่ฮอดน้องลาซ้ำ
ใส่เป้ากันเลย
เป่าก็กลับบ้านเลยอะพอเด้อ
เอาเลย อืมเอาเลย เดี๋ยวมันตกกันมือ
<laughs> อันนี้มันกระแจของอ้ายเพิ่นอ้ายเพิ่นมีครบแล้วอ้ายเพิ่นกำลังสิอั่นแปลงหานสมแปลงไหม อันนี้บ่อัดบ่หยังก็ได้ติยกขึ้นรถก็แล้วเลยแม่นะ
เออน็อตเออน็อตบ่ใส่เขาน็อต
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ไปเอาเสือกมัดเอา
อืมเออโกบพุ่นเนาะ
ยังครับ โอ้ โอ้ก็มีรถย้ายก็ใส่ต้องห่างไป
เอาของไว้นำกันหมดเบิด
เด็กกันมาใส่เป้าเนาะเด็ก
ตายตายตาย
ตัวใดเข่าก็ใส่เป้าตัวใดบ่เข่าก็ใส่นอก
เอ๊ะมันเป็นอย่างตัวน้อย
ป่านนี้ก็ไปว่ากันสอก บนอยู่บนกินก่อนแสบท้องแล้วไฟไหม้เราเขาเรา สองโมงแล้วนี่
อันนี้เก็บไว้ฮะ
ก็ไม่รู้
โอ้ อะโหลอะโหล อ๋อพี่น้องมือจนสั่นมื้อนี้นี่ สองโมงปลายได้กินข้าวมื้อนี้นะ เนาะมื้อนี้ไฟฟ้าบ่มาปกตินี่มาจั่งซี้ก็ต้องแบบอย่างขี้ร้ายก็กินหมี่กินอิหยังแหละ หานอ้ายเพิ่นก็มีแต่ตัวนี้พี่น้องเนาะข้าวแลงฟืน ข้าวฟืนบ้านเราพี่น้องนี่
บ่มีไฟ
มื้อมื้อนี้
ไฟดับ
มื้อนี้เป็นมื้อ
สุกเสรินไฟดับ
ในประวัติศาสตร์ <laughs> ที่บ่ได้กินข้าวเที่ยงพี่น้อง อืม นี่ก็ดีใจมีบรรดาอ้ายๆเพิ่นมาช่วยเบิ่งรถให้พี่น้องเนาะอืมอ้ายเพิ่นใจดีขนาด
อืมบ่ประเทศเด้ ต่อตั้งนี้มา
อ้ายเฮ็ดร้านซ่อมแปลงอยู่เหนือบ่อ้ายอ้ายอ้ายชื่อหยังฮู้อ้ายเนี่ย อ้ายจันทาเนาะ อ้ายมาเฮ็ดร้านซ่อมแปลงแต่ว่าเพิ่นบ่เปิดร้านมื้อนี้เด้ <laughs> เพิ่นมีธุระก็ไปเอิ้นเพิ่นมา แล้วก็พ่อลุงเพิ่นเนาะนี่ เจ้าของร้านเพิ่นก็ใจดีโอ้มีกระจงกระแจมาให้แปลงพร้อมแต่เนื่องจากว่ารถเราสาหัสโพดก็เลยแปลงบ่ได้
มันหนักรถ
ลูกลูกสูบมันบ่ดี สิพาลูกสูบอิหยังออกก็คือไฟฟ้าก็ดับมื้อนี้นะโอ้บ่เป็นใจขนาด ก็ถือว่าบ่ได้ไปหาน้องลาพี่น้องเอ้ย สิได้กลับบ้านมือเปล่าแหละรถก็สิได้หาทางเอากลับเนาะมื้ออื่นก็จะได้เดินทางเข้าประเทศไทยแล้วมื้ออื่นก็ไปเซี่ยงไฮ้ อืม มาเด้อพี่น้องกินนำกัน อ้ายอยู่นี่มีไข่สามหน่วยเอา
เอาไหมกินเลย
เอาคนละหน่วยเอาแสง
กินข้าวต้องกินข้าวกินนะ
นี่ น้ำพ่อนี่ครับผม
<laughs> มีน้ำพร้อมพอมาเออมาเลยอ่ะ พี่น้องเอ้ย ปกตินี่เดินทางนี่แม่น้องเบนจะจะห่อข้าวให้ได้ แต่มื้อนี้แม่น้องเบนก็สิห่ออยู่แต่ว่าเจ้าของบ่เอานี่ ปกติห่อข้าวให้ก็บ่ได้กินอยู่แล้วไปไสก็ไปกินอยู่หั้นน่ะนะมื้อนี้บ่คิดบ่ฝันว่ารถสิน็อก
บูเนาะ
อืมบ่รู้เราก็บ่รู้กวดรายละเอียดของรถนะเอาอ้ายเอา
เอาแล้วนะ
นั่งพอง อ่ะลง เอามาอ้ายก็นั่งกินนำกันเนาะ เอาเสียวเอาเลย
อ่าคุณวางเลยพักไปออก
อืม
อ้อมมันป้อมกลาง
จะเค็มหูจางหูบ่ฮู้ทีบเลย
อยากเข้า
อยากเขา
ก็ยังบ่อยากปานใดซั่น
เอาบ่อยากปานใดว่ะ
ว่าคันทุกมื้อคันไปเวียกนี่บ่ฮอดสิบสองโมงก็
โอ้นี่
กินแล้วข้าว
สองโมงเลยเดี๋ยวนี้สองโมงปลายเลย
บ่กินข้าวเจ้านะคันกินข้าวเหนียวนี่กินสองรอบแล้ว
อ้าวโดนนี่บ่ไหวนี่นี่กลายเวลาแล้วเนี่ย
ป้าบ่เคยกินข้าวเจ้าแต่ผู้ยิ้ม
อืม
อยากไว้ มันเคย
นี่คันกินข้าวเจ้านี่ปานนี้ยังบ่อยากปานใดเทื่อ
อืมมันเคย ตามเราเคยเราเคยกินข้าวเหนียวกินข้าวเจ้าก็อยากไว้
อืม อ่ะอยู่นำกันจักคนเฮือนอ้ายนี่
ลูกสองคน
ลูกสองคนอันใครเคยมันลูกกกวะ
อือบ่ลูกหลาน
ลูกหลานเนาะลูกกกบ่อยู่อะไปเรียนนะ
ไป ทางแถวยางพุ่น
อืมโอ้เฮ็ดสวนยาง
อืม
กว้างอยู่
ฝากโอนเห็นพุ่นล่ะ อืมป้ายพุ่นน่ะ
โอ้นั่นวะ
อืม
ปอมีสวนยางกว้างแท้วะ
เฮ็ดสองสามบ่อนเท่านั้น
โอ้
ไปทางเฮ็ด
บ่นั้นเล็กน้อย
อืม
ถึงนั่นบ่ ลูกสาวลูกกก
อ๋อลูกสาวอะ
เขาเห็นเมืองพุ่นแหละเมื่อวานนี่ไปหับแล้ว
เขาห้องได้แล้ว
มหกแล้ว
ไปอยู่บ้านหลวงอะ เขาอยู่สามัคคีอ๋อ
เงินพอ
พอมีหน้าที่เฝ้าฮ้านเนาะ <laughs>
ไปเดี๋ยวนะ รอหมดคาราหัน ไปสั่งละไปมือว่านบ่ได้
อืม ก็โอเคพี่น้องมื้อนี้แอแลเลย ไปหาน้องหลาตั้งแต่เช้า ไปบ่ฮอดบ่ถึงซ้ำพี่น้องเนาะมื้อนี้ โดน โดน <laughs> เจอของดีเนาะมื้อนี้คือเกมพี่น้องไปบ่ฮอดน้องหลาไป รถน็อกอยู่ครึ่งทาง ปัจจุบันคือหกโมงย่างตอนแลงแล้วเนาะ อ้ารถยังอยู่ฮ้านอยู่พี่น้องเนาะอยู่แขวงหลวงน้ำทาพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นแปลงรถให้สิแล้วตอนจักโมง น่าจะค่ำแล้วเดี๋ยวนี้ก็นี่ตะเว็นเริ่มสิตกดินแล้วพี่น้องพู้น ตะเว็นตกดินปึ๊บก็ค่ำปั๊บ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิแปลงแล้วหรือบ่ เนาะถ้าเพิ่นแปลงแล้วก็สิได้กลับบ้านมื้อนี้ ถ้าเพิ่นแปลงบ่แล้วก็มื้ออื่นเช้าพู้นแหละกลับบ้านพี่น้องเนาะกลับบ้านไปเอาเครื่องแล้วก็สิได้ขึ้นมาพี้อีกเพราะว่ามื้ออื่นวันที่ยี่สิบสี่เราจะต้องได้เดินทางไป อ่าเซี่ยงไฮ้พี่น้องเนาะโอ้มื้อนี้นี่เมื่อยอีหลีพี่น้อง ไปหาน้องหลาก็ก็บ่ฮอดซ้ำพี่น้องเนาะจักเป็นอิหยังวะมื้อหน้าค่อยไปใหม่พี่น้องเนาะก็พอดีรถเพอยู่กลางทางเขาเจ้าไข อ่าพอดีมีช่างประจำบ้านเพิ่นมาช่วยไขให้ไขเบิ่งแล้วก็คือมันแปลงบ่ได้อะนะคือ อ่าลูกสูบเนาะพี่น้องเนาะ ลูกสูบกับอันสลักอิหยังอันนั้นมันมันติดกันมันบ่ได้มาพี่เขาเจ้าเอาอัน ไพเวอร์ผาให้ผาแล้วก็เปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนอ่าเสื้อสูบใหม่ โอ้เปลี่ยนหลายอย่างพี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่าจักสิเป็นจั่งใด แต่ว่าตอนที่อยู่พู้นหั้นอีพ่อไปรับโทรหาอีพ่ออีพ่อเอารถใหญ่ไปรับเอา <laughs> เป็นกรรมเป็นเวรอีพ่อเนาะเป็นเวียกเป็นการพี่น้องเนาะก็ปัจจุบันฮอดฮ้านเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องห่วงห่วงห่วงก็แต่ว่าจะจะต้องได้กลับบ้านค่ำนี่แหละเดี๋ยวนี้ก็สิค่ำแล้วพี่น้องอ่ะพี่น้องเอ้ยขอให้อ่าโชคร้ายผ่านไปในมื้อนี้มันเบิดมันเสียงเนาะมื้ออื่นตื่นขึ้นมาก็ขอให้เป็นโชคดีพี่น้องอ่ะต่อจากนี้ไปก็ขอให้พบแต่เจอแต่สิ่งที่ดีๆเนาะก็ขอขอบอกขอบใจบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังแห่งใจอ่าขอให้ทุกท่านจงมีแต่ชีวิตที่สุขสงบปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็น้องหลาก็ยังบ่ทันได้ไปฮอดไปถึงเทื่อเนาะคิดฮอดน้องหลาอยู่โทรหาแล้วพี่น้องเอาเป็นว่าพบกันใหม่พี่น้องเอ้ย สบายดี